บ่ บ่เข้าบ่
ต้องสิบสามเลยเดี๋ยวครบครั้งนี้ ครั้งนี้ก็ได้ครบ
กบแต่เบื้องเดียวก็ได้ติมันมันมันขดมาเบื้องเดียวนี่
บ่แล้วมันไปกบกลางบ่แล้ว มันไปกบ
ใช่เป็นยัง พายก่อนบ่ เฮ็ด
ไปได้เด้อ
นี่
อ่ะลองลองดู
บ่ อ๋อ อย่าประมาทผ้าขี้เมียงค่ะบอกนะสบายดีเด้อลุงอาจเด้อโดย
ตั้งมีดอง
ฮะ
บัดนี้ให้เจ้าร้องไป
เป็นอยู่บ่สั่งอันน่ะ
ปิดก่อนว่า แล้วถอดแล้วสิถอดแล้ววะ
เอ้าแม่นบ่
สิถอดไฟแล้วบัดนี้
ลองดูบ่
เพิ่นลองไฟน่าจะบ่ได้
ลองไปแล้ว
แต่ว่าไฟเขาได้อยู่เนาะแห้งอยู่เนาะ
โอ้สร้างร้อยซับบ่
คัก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 
ย่องตัวเองนะ
ได้เลยที่ทำนี้เนาะ
สบายดีเด้อสบายดีเด้อ
โดย สบายดีเด้อลุงอาจ
สบายด
เอีอ อย่าประมาทผ้าขี้เมียงเขาบอกนะ
ตัวนั่งกินขนมก็นั่งกินอยู่เนาะ
บ่ผ้าขี้เหนียงได้คมไปยังไงน่ะ
ก็บอกก็บอกว่าอันนี้ในสั่งมา
คมไปยังบ่ บ่เรียบเลยเนาะ ยังอยู่เนาะนี่
มันจะเป็นตั้งปุ๊บ
กันกูใบบิด
มันเทียงเออมันบ่เทียง
ใบมันบิด
ใบบิดบ่
มันอยู่เทียง
ใบบ่เกี่ยง
ฉันที่ลองไปเดี๋ยวบังเครื่องคงข่อย
อืม เอาอันนี้เครื่องไผซะ
ลงมาทางเงา
โอ
ได้แล้วบ่
้
ได้แล้ว โอ้
นิ่มเนาะเสียงกบเนาะ
อันนี้นิ่มดีนี่ กบยังใหม่เลย
ลองหลบห้อยกันนะ
เนาะ เอาพี่น้องเนาะวันนี้ก็ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ หมดทุกคู่ทุกคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งสร้างเพิ่นกบไม้พี่น้องเอ้ยหลังจากต่อพื้นต่อไฟแล้วเนาะ อ่าโต
ใบบ่เกี่ยง
ใบบ่เที่ยงบ่นี่
มันมีห้อย
อืม สบายดีเด้อบ่าวงามปิ่นหลังปิ่นหน้าใส่คักแท้มื้อนี้ หิวข้าวบ่
เจ้าไปเดกล้องข้างหลังแล้วเห็นว่า
เด้อสบายดีเด้อ
ก็ได้อยู่เนาะจะจะเอาไปทางใด
ใช่
เดี๋ยวก็ปิ้นมาทางนี้
โอ้
เดี๋ยวก็ปิ้นไปทางพ้นว่ะ
เออสบายดีเด้อบัดนี้
เด้อเด้อเด้อสบายดี
เด้อ
มีกินมี กินข้าวแล้ว
อืมหิวข้าว
ตู้เรากำลังตำหมักถั่วอยู่ฝั่งฝั่งครับ
เออเด้อเด้อ
ตรงนี้นี่
ไป หาจอ
โอ้ยให้บ่เข้านะ ได้บ่
บ่เข้าบ่ มันโป่งบ่ ไม่ได้ อืม เพื่อสิกบแล้วเส้นหนึ่งบ่แม่นง่ายเนาะ
อันนั้นแหละใช่ว่าแกเขาก็พุทธคุมไปน้ำพุทธกบกบกบนะ
เออ ขายยังไงนะ
แล่นเนาะ
จะพาไปบ่ไปที่จ้อยบ่แล่น
ดังเลยได้คลิป คนเอาไปลิ้นแต่ว่า
สั่งมาก็ลงมือเลยพี่น้องเอ้ย ไม่บ่อยากงามปานใดเนาะตัวนี้เนาะ
ใบบ่เหี่ยง ใบก็ยังบ่เหี่ยง
บ่เที่ยงบ่
บ่บ่บ่
โอ้ยอยู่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 ไปแม่ไปแม่
มันเป็นจั่งใด
ไปพอแล้วพอแล้วไปไป
มันคือเอียงคันนี้
เด้มันเอียงไปเบื้องนั้นบ่
นั่งลง
แม่นบ่
นั่งลง
เบิ่งเบิ่งหน้ามันก็มีอยู่ มันจะเหมือนใบดำมันจะมีใบหนึ่งดอกทางเอียงนะ
ใช่ป่ะ
อืม
มันจัดเอออยู่ใบนี้ใบนี้อ่ะ
นั่งลง
ใบนี้เอียงบ่
มันสิเอียงมันสิสูงกว่าบ่
โอ
แม่น
เห็น้แล้วมันสิฮู้
เออๆมันสิกบบ่คักบ่บัดนี้
หน้ามันบ่เรียบครับ
เอาอีกรอบหนึงบ่นี่
ฮะ
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
มันตุ้งแห้งบ่ทางกลาง
เอาพอดีงามแล้วอ่ะทำแบบทำหนึ่งก็ได้แล้ว
เดี๋ยวได้หนึ่ง
ไม้นั่นแหละสิบ่กบหลายเนาะลุงอ่านเนาะไม้ตัวนั้นเนาะ
โดยโดย
ไม้น่ะมันงามบ่
โดย
อืม อันนี้เป็นไม้แบบเขาใส่จักสติงเนาะ
โดย
ตัดเอา ใส่น้องพันธุ์ไปใส่ เฮ็ดของกินบ่
เตรียมเข้าอยู่
อืม
ยากบทางนี้จังซี่มาติดเตา
กำลังลวกมีอยู่
อืม
อยากลองมึงเด้เนาะเป็นอยู่บ่วะ
จับมันดู
ลองกบบ่
เด้อ
เอามา
มาจับกล้องให้มา
ย่านนะบ่ บ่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 ผ่านดอก
เอา
ฮะ
ย่าน
บ่
ย่าน
มันจะมันบ่มันบ่มีอันตราย
มันบ่ดีดบ่
บ่บ่
เอาไปสิดีดจะได
มีแต่มีแต่ว่าที่อันนี้บ่จะให้
้
อันน่ะเสื้อมันเข้า
มีแต่มีแต่เวลาเวลาลากกลับคืนนั้นยกก้นมันขึ้น
เออ
อ๋อทันแล้วมันถอย
เออ อย่าแล้ว <laughs> เป็นบ่อยลี
เคยกบเรือ ใส่เบ็ดกบเป็นอยู่
<laughs> ได้ยังมาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย อ่า กินข้าว
ไป ได้อันนั้นเด้ปลากระป๋อง
ยังได้ยังกินนี่
ไอ้ชื่อมาเด้
ลวกผัก
ปลากระป๋องเจ้าปลากระป๋องตัวนั้นเด้อยู่ใช้น้องนิ้ว
เดี๋ยว นี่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 
อืม
จะไปแก้ใส่ถ้วยมาเลยมาให้ทางเลย
ว่าแก
อยู่ลุ่มมาเลยไปจะไปเบิ่งเราเห็นบ่อยู่ฮะ
อืม บัดนี้นี่มาได้เห็นแนวกินเลยแหละมันใส่เราได้
คือกี้คืออยู่ว่าไกลนึงติ
<laughs> อืม ລວກໝີ່ ລວກໝີ່ກັບອັນຫຍັງອັນນີ້ ລວກຜັກບໍ່ອີ່ຫຼີ
แม่นแม่นแม่น
ຜັກຫຍັງອັນນີ້
จังว่าเด้อนี่เด้อ
ຄືບໍ່ເຄີຍເห็นเนาะ
ลวกหมี่โอ้
ລວກໝີ່ນີ້ຜັກຫຍັງອັນນີ້
ຜັກຄັນຈອງ
ຮະ
ຜັກຄັນຈອງ
ຜັກຄັນຈ້ອງ
ผักคันจ้อง
แม่
อืม
ຜັກຫຍັງເດ້ເນາະບັດນີ້ເນາະ
ผักคันจ้อง
อืม
ຜັກຄັນຈອງ
เดี๋ยวได้ผักคันจ้องหน่อยเนาะ
ໃສ່ຊີມເບິ່ງດູຫາອີ່ຫຼີ
ฮะ
ມັນເປັນຈັ່ງໃດຜັກຄັນຈ້ອງ
ให้ช่างเพิ่นแล้วมาแล้วเพิ่นเราเพิ่นเห็นช่างหิวข้าวได้กิน
เออสบายดีนะ
เจ้าเจ้า
โดย
มองได้มีสัญญาณน่ะ ขึ้นไปนี้ได้รถบ่
ขึ้นไปใส่
ขึ้นไปตู้
บ่ได้แล้วขึ้นไปบนนอนก่อน
ไปบนนอนเจ้าผู้
อืม
คือมีแต่หมองบนนอนเนาะคล้ายๆว่ามองได้มีสัญญาณน่ะเลือกนอนอยู่หั่นเลยนะ
เออ
โอ้ยง่ายก็ได้
อืม
ยับไปในเพิ่นบ่ล่ะยับไปทางกลาง
อาจจะแทบมันมาเขียน
อืมเอ๊ะ
นี่ได้ปัญหาสิบสองอันปลายมัน
ได้ โอ้ไม่ขดเนาะ
กดแห้งแห้งเลย
อ๋อพี่น้อง
กดสองตัว
แล้วหมูนี่
เอาออกลายกับปะเนาะ
มันขี่รถอยู่ออกได้บ่ได้
เออเอาพอดีพองามเลยเนาะสะเนาะ
แต่ไข่
เอาเท่าไหร่เอาไว้เท่าไหร่
ได้สิบสอง
เอาหน้าสิบสองบ่
หนาสิบสองพอสุดท้ายมันหนาสิบสองหนาสิบสองตึงตัว
สองเออน้องก้อนกันหน่อยสอง
แต่ว่า
อืม
กดแห้งอยู่ตรงไหนกลางก็พอได้นะเอาไปตะหวนบ่
เอาออกซ้ำใดซ้ำหนึ่งอะไรไง
เอาพอดีมันพอดีพองามเลย
มาเบิ่งนี่ได้บ่มาแทะเบิ่งนะนี่ได้บ่สิบสองมันกดแห้งเลยยังบ่ได้นะ
ยังบ่ได้สิบสอง
มันต้องมันต้องสิบสามเลยแต่ครบครั้งนี้ออกครั้งนี้ก็ได้ครบ
กบแต่เบื้องเดียวก็ได้ติมันมันมันขดมาเบื้องเดียวนี่
มันจะกบอยู่กลางนี่
นี่มันได้สิบสอง
โอ้
ตอนนี้ป้าเนี่ยแต่มันสิกบเป็นกลางเนาะเดี๋ยวแค่ว่าสิบสองกลาง
เจ้าอยู่ตรงนี้
อะไรนะ
สิบสองแปดแปดมิล
นี่เอาในเดียวนึง
แล้วเออดูกระสอบปลา
สิบสองแปดมิล
ใช่
กินเลยบ่ไอ้ข้าวหรือว่าเป็นโยมมาได้นี่
สิกินใช่ปะนั่นนะจังสิ
อืม
ตัวเพิ่นว่าเห็นเจ้าอยู่เขา
ได้ปะ
อืม
เอ๊ะคุยอาจจะหน่อยนะแต่มันบ่ได้
ซุยๆถ้ามันซุยได้แหละ
ตอนนี้เดี๋ยวล้างดูไป มันสิได้ออกลายบ่
โอ้เกือบงามเนาะเกือบเนาะ
โอ้กดแห้งเนาะ
ปอโต จะสิกบออกหมดนี่ปะ
บ่ได้ไหมกับจิตก
อืม เหลือแต่เป็นไม้สี่แปดไม่ใช่ทางกลางนี่
ตาหนาไหม
เออ มีแต่เอา ปลายมันออก
เออจะกบ
ให้มันได้สิบสองก็พอแล้ว
กินข้าวกันบ่
กินกันแม่อะไปอ่ะ
กินข้าวกันไหมใครหิวข้าวนะ
มันอยาก
กินข้าวก่อน กินเลย
บ่ได้ตีบ่ขัง
อ่ะพี่น้องเอ้ย
จะตั้งไว้นี่
ได้เวลากินข้าวแล้วบัดนี้
มากิน กินข้าวมา
อ่า
ไปบ่
ได้อยู่ มา มีแต่บางงามเนาะอยากเนาะ
ไปละ กินข้าวมาไหม
มามา
มามา
นี่นี่นางนี่ เบิ่ง อ๋อสิ่งแห้งคือมาสีแดงแจ้
มาเด้อมาเด้อ
ก็วันนี้แล้วเบานิ้วก็เลยเรียนนำกัน
เอ อดู
กินข้าวกินข้าวเด้อ ทางอ้ายเป็นยังบ่ทันอยากว่าซั่นเพิ่นนึ่งใหม่ๆเดี๋ยวจักหน่อยจัง เอาสู่เพิ่นกินใหม่ อืมต้มมีให้เฮ็ดคักแท้นี่ ต้มมีน้องพันธุ์บ่นี่ น้องพันธุ์บ่ต้มมีนี่
มีแต่แนวแดงๆเนาะปลากระป๋องก็แดงคักเลย
อืม ใจน้องพรหน่อยนะมาเด้อพ่อตู้เด้อ กินข้าวเด้อบ่ทุกคนเด้อ
จะเด้อจะเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม
แซ่บแซ่บ
นัวจริงๆ
โอ้นึงเนาะ
ฮะ
ปลากระป๋องยังไง
โรซ่าบ่ ไปปองนี่
อืม
ผัก เอ่อ
ผักกระจอง
ผักคันจ้อง
ผักกระเจ้า อืม
ปลากระป๋องโลซ่า
แซ่บ อืม มีน้องพันธุ์ พี่น้อง มา อืม อร่อย อืม น่ากิน อืม แซ่บหลายนัวหลาย
ชิ้นแห้งก็แดงๆ ผักเลย
นี่แดงๆว่ะ
อืม
อืม เอาแล้ว
เจ๊
จ้าจ้าจ้า หนึ่งสอง ไปเลยเอ้ยโอ้โห
<laughs>
ไว้ไปโทษ มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวน้ำแรงเด้อ
อืม
ได้พิวแบบนั่งกินข้าวแล้วก็กบไม้ไปพร้อมนะ
แม่นแม่น
นี่ลุงอ่าน ร้อยดิ อืม โอ้ ยาวลิ้นมีพัน อ๋อ อืม อืม
คักคักคัก กินข้าวตากแดดพร้อม
แดดอ่อนแล้ว
แดดอ่อนชมวิวครอบ
ชมวิว
ชมวิว คักเขายังดิ เรียบร้อยโรงงานเฮ็ด
เออลืมลบเลยเนาะ ลบเหลี่ยมอันนี้นะ ปักลง กูจะเกียบอันนั้นเอาลง
อืม
สมองนี่ปลากระป๋องก็แซ่บพี่น้องเลย
แบบ
นั่งอยู่กูบอกว่า นี่
แล้วละ
นั่น
โอ้ยไอ้ใช่เอ้ย
นี่ก็ขึ้นไปเหือนน้อยก็
ได้
เกิดที่เลย
ใช้ถึงเลข
เกิดที่ ใช่เงินเงินให้ค่อยแล้ว
บ่
โอ
เจ้าบ่ถึงเลข
้ ฮะ
เจ้าบ่ถึงเลข
บ่
ไป
มันบ่มีไผถึก
เอา
เอาไผก็บ่เอาเด้ ผู้เจ้าขึ้นไปให้หั่นเด้
อ่า
มันออกมันออกเลขเงินเฮาให้บ่
แม่น โอ้ยมันมันคิดที่ได้เมื่อคืนนี้
เอาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้บัดนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะ เออเบิ่ง ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะทางโรงงานเพิ่นก็กบไม้ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยเนาะสบายดีบ๊ายบาย